แปดหกศูนย์สี่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือความความยาวเนาะ ศูนย์สี่ คือโมเดลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นซีรีส์รุ่นเขา รุ่นนี้จะมีขนาดไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลนะครับ ขีดความสามารถสามารถจับตัวหัวน็อตนะครับผมนะ หรือว่าตัว nut ได้ถึงเบอร์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาจจะขยายได้นิดหน่อยนะครับ อาจจะต้องมีการอ้าตรงขาหน่อยเนาะ ตัวปากจะเป็นขนาดแบบบางนะครับผมจะอาจจะไม่หนาเหมือนกลุ่มตระกูล แปดหกศูนย์สาม นะครับ รุ่นนี้จะเป็นไซส์มินิก็จะเล็กตามขนาดนะครับ แล้วก็ตัวเนื้องานก็จะเป็นแบบเนื้อเหล็กทั้งตัวนะครับ ไม่มีในส่วนของตัวด้ามที่เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เป็นงานดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับผม ใครที่เป็นสายสะสม หรือใครที่ยังไม่มีนะครับ หรือว่าใครที่กำลังมองหาสินค้าที่ฝากให้เพื่อนนะครับ หรือว่าเป็นของขวัญก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เข้ามาเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้ จะมาเป็นกล่องนะ ปกติเขาจะมาเป็นแบบหนึ่งกล่องหกชิ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เวอร์ชันนี้เขาเป็นกล่องแยกกันเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Gear Garage Live ของเรานะครับ เราไลฟ์กันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับผมเนาะ ยังไงก็ติดตามกัน เจอผมใหม่อีกทีในวันพุธหน้านะครับผมนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ